เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
14:13 น.สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์แถลงพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 คลัสเตอร์2สามีภรรยาเพิ่มเป็น45รายแล้วโดยผลตรวจชุดแรก19รายเป็นสายพันธุ์โอไมครอน 14:22 น.คาราวานสร้างไทย77จังหวัดถึงหาดใหญ่พร้อมเปิดสำนักงานพรรคสุดารัตน์ย้ำจะมาสร้างพลังให้กับประชาชนสร้างให้ทุกคนรวยเพื่อประเทศ 14:34 น.สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมรับผู้โดยสารเดินทางเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่คาดผู้โดยสารในประเทศใช้บริการกว่า 50,000 คนต่อวันพร้อมยกเว้นค่าบริการจอดรถโซนซีเป็นของขวัญแก่ผู้ใช้บริการ ล่าสุด 14:48 น.สงขลาทหารเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ตรวจยึดใบกระท่อมคาชายแดนไทยมาเลเซียล็อตใหญ่มากกว่า 2,000 ตันมูลค่ากว่า1ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup